สอบตกสัมภาษณ์ค่ะ หลายคนไม่รู้ว่าสอบตกสัมภาษณ์นะเนี่ย จริงๆ พี่วิวเป็นคนที่ชอบภาษาชอบวรรณคดี ชอบประวัติศาสตร์ตั้งแต่เด็ก พอมันมีการเปิดสอบตรงของคณะอักษรศาสตร์จุฬาตอนนั้น ก็เลยคิดว่า ลองดูดีกว่า ระหว่างที่อ่านสอบนั่นแหละ เฮ้ย ฉันชอบสิ่งนี้รู้สึกชอบมาก รู้สึกเริ่มอิน อินมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนที่ไปตัดสินใจเลยว่าชอบแบบชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากได้อยากเรียนที่นี่เลยคือในห้องสอบ ข้อสอบที่เขาให้เขียนอะเขาไม่ได้ให้เราเขียนอะไรที่ตอนมปลายเราเรียน เขาถามความเห็นเราด้วย ก็เลยรู้สึกชอบแล้วก็แบบตั้งใจทำข้อสอบมากตั้งใจตั้งใจ ปรากฏว่าอ่ะก็ติดเข้าไปในรอบสัมภาษณ์มาช็อตรอบที่สองคือ ตกสัมภาษณ์
เอ้า
สอบตกสัมภาษณ์ค่ะ หลายคนไม่รู้ว่าสอบตกสัมภาษณ์นะเนี่ยคือตอนนั้นอะวินาทีที่ตกสัมภาษณ์เป็นวินาทีที่มั่นใจที่สุดเลยว่า ฉันอยากได้อะ คือถ้าเกิดสมมติเราไม่อยากได้ตกสัมภาษณ์เราจะแบบก็ฉันกลับไปเศรษฐศาสตร์ของฉัน
อืม เท ค่ะ
แต่วินาทีนั้นอะคือวินาทีที่แบบเฮ้ยทำไมฉันเสียใจ ฉันอยากไปทางนี้ ฉันเข้าไปสัมผัสบรรยากาศมาแล้วอยากเรียน